ผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพลทหารปืนใหญ่ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพลทหารปืนใหญ่ โดยเดินทางเข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ ศาลาวงกลม จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 712 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 723 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ลงนามในสมุดตรวจเยี่ยมของหน่วยฝึก มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับทหารใหม่และชุดครูฝึก พร้อมพบปะครอบครัวกำลังพลชุดครูฝึก ในการนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวให้โอวาททหารใหม่ทั้ง 4 หน่วยฝึกของกองพลทหารปืนใหญ่
ช่วยผู้บัญชาการทหารบก เจ้ากรมฝ่ายเสนาธิการ
ผ่านทางระบบออนไลน์ ขอบคุณกำลังพลน้องๆทหารใหม่ที่เสียสละเข้ามารับใช้ชาติขอให้มีความอดทน
มาสร้างน้องๆให้เป็น ทหารที่สมบูรณ์แบบ
ตั้งใจรับการฝึกศึกษา และกองทัพบกพร้อมจะดูแลน้องๆทหารใหม่ ในฐานะน้องเล็กของกองทัพบกเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ตนเองหรือของครอบครัวที่อยู่ทางบ้าน ก็ขอขอบคุณน้องๆและครูฝึกอีกครั้งหนึ่ง ครับที่ทุกคนได้ร่วมกันเสียสละ เข้ามาฝึก มาสร้างน้องๆให้เป็นทหารที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีคุณค่ามีหน้าภาคภูมิใจ นะเป็นคนที่เสียสละ ให้กับประเทศชาติ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่